สบายดี LT Vision จีนเปิดรถไฟจีนยุโรปสายใหม่เชื่อมซินเจียงรัสเซีย เมื่อไม่นานมานี้ครับประเทศจีนได้เปิดให้บริการรถไฟสินค้าจีนยุโรปเส้นทางใหม่ ซึ่งเชื่อมต่อเมืองคูเอ๋อเลอร์เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางจีนตะวันตกเฉียงเหนือและภูมิภาคคาลินินกราดของรัสเซียโดยวิ่งผ่านด่านอาราซานควงของซินเจียงอีกด้วยครับข้อมูลสถิติระบุครับว่าจีนเปิดบริการรถไฟสินค้าจีนยุโรปที่วิ่งผ่านด่านอาราซานโคเส้นทางใหม่รวม ยี่สิบเอ็ด สายเมื่อนับตั้งแต่เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสอง โดยมี สี่ เส้นทางที่มีจุดเริ่มต้นจากซินเจียง ปัจจุบันครับมีรถไฟสินค้าจีนยุโรปที่วิ่งเข้าจีนหรือออกสู่ยุโรปผ่านด่านอาราซานโคจำนวน แปดสิบหก เส้นทางซึ่งยอดการเดินรถเฉลี่ยรายวันอยู่ที่ สิบเจ็ด เที่ยวโดยเส้นทางเหล่านี้ครอบคลุม ยี่สิบห้า มณฑลของจีนและ สิบเก้า ประเทศเช่นเยอรมนีโปแลนด์รัสเซียพร้อมขนส่งสินค้ากว่า สองร้อย ประเภทท่านเฉาเป่าเผิงพนักงานของบริษัทโลจิสติกส์ท้องถิ่นของอาราซานโคได้เปิดเผยครับว่าด่านอาราซานโคเป็นด่านรถไฟที่ใกล้ยุโรปมากที่สุดโดยหน่วยงานศุลกากรและการรถไฟของอาราซานโคเปิดช่องทางด่วน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับพิธีการศุลกากรของรถไฟสินค้าจีนยุโรป ครับก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่การขนส่งจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และโดยเฉพาะลาวที่เป็นต้นสายของรถไฟลาวจีนจะสามารถขนส่งสินค้าไปได้ถึงรัสเซียแล้วนะครับซึ่งก็คงจะต้องมามองว่าสปป.ลาวจะสามารถที่จะหาสินค้าหรือใช้ช่องทางสร้างโอกาสในครั้งนี้ได้อย่างไร และพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี